น้องนะ เปิดกล้องนะเอ้า โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห ได้ไม่ต้องผ่านไปสุด
ของพระยืนกันได้ บาท
นี่เราไม่ใช่ที่ใช่ว่ะ แล้วก็แฮมจะเกิดขึ้น เออ นี่มีชั้นสองด้วยเหรอ
ลานจอดรถครับไอ้ลานจอดรถแล้วก็
ดูดิ แสดง อ่าโอเค โอ้ต้อง
ใจกินข้าวกับอะไร
ฮะ
เอาปลาทอดไหม
เออนิดหน่อยนะครับผมอยู่ในตลาด โอ้เขาอยู่ในตลาด โอ้ โอ้ นี่ นี่
ไกล
นี่นี่
หลายๆร้าน
นี่
เก้าสิบเราดูว่าดีไหมไม่ดีก็ไม่เอา มาดูเอาเองนะสายตาไม่ดีนะ เห็นไหมล่ะก็คือนั่นน่ะดู ดูว่ามันสดก็แล้วกัน
โอ้
เออเนี่ยเก้าสิบ
ว้าว
เอาไหม
โอปะ
ไม่สวยยังไง
ปลาลูกโอ
มันเป็นยังไงมันไม่สวยยังไง หรือจะไปเอาตรงนู้น
ปลาส้มโอมาครับปลาส้มโอ
ตรงนู้นร้อยยี่สิบ
ปลาจำไม่ชื่อปลาไม่ได้
มันไม่เอาตรงนี้แล้วจบไปแล้ว
ผมชื่อปลาส้มโอครับ ขอเข้าตลาด เพราะผมซื้อของ จริงๆผมก็อยากซื้อของนั่นแหละ ซึ่ง ผมอยู่ในตลาดครับเสียอาจจะยังนิดหน่อย เดี๋ยวคุณต้องมาดูนะ กดให้กดทับทับให้ กดเป็นไว้ ได้ค่ะ ได้อยากผม ซื้อของยัง แม่ปลาทู
สรุปจะกินปลาอะไร
ไม่บอกว่าปลาไอ้ตุ้มอ่ะไอ้ตุ้มไอ้ตุ้มบอกว่า
นี่จะหาให้หนูหนูจะกินปลาอะไร
ปลาส้มโอ
เออ
มี มี ไปมี
ปลาเค็ม
เว้ย
ได้ไหมเนี่ย ขึ้นป้า
เว้
จ้ะ
ย
นั่นแหละ
อุ้ยผี
ก็บอกเท่าไหร่นะ
ร้อย
อุ้ยผี เอาโทรมานี่ก็โทรบอกกันว่า
เดี๋ยวซื้อหมู ซื้อปลาทูให้แม่ต้ม
ไอ้ที่หนูบอกว่าปลาทูอ่ะก็คือปลาทูให้ตุ้ม
รู้แล้ว
ปลาทูมาแล้วตรงนู้นเห็นละ
อ่า
เดี๋ยวไปไปดูปลาทู
ทอดมันจะเอาลองไปทอดไหม
ยังถูกก็เหรอ
อ่า มา
เขาสั่งตรงนู้นแล้วอ่ะ
อ่า
ไม่ต้องมานี่เดี๋ยวไปวุ่นวายกับเขามากเขาว่าเอาอีก
อ่า
คนจะหนองเขาเป็นคนนั่นตรงนู้นก็จบไป
แล้ว
ตัดไปเลย ไปถึงก็ล้างได้ทอดได้เลยไม่ต้องไปนั่งตัด ไปดูหมูไปสักห้าสิบ เธอจะเอาผักไหมผักกาดขาวอะไรเนี่ยเอาไหม
นี่ผักบุ้งแกงส้มไหม ฮะ
ก็ได้
นี่ผักบุ้ง
อ่ะฉันจ่ายเงินแล้วนะเนี้ยเอา
อ่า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 
เธอเขินเขิน นอน
ระวังโดน
ว่าเวลา
โดนคน
ถามเหลือกับเราสามพันคุณเอาไหม
เป็น เป็น เป็น
เสียแล้ว
เบอร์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 
ตัดไหม
ตัดหางไปหน่อยนึง
ตัด
ตัดตัดหางไป
ตัดห่าง
กำลังคิดว่า เอาอะไรให้ใส่ตะกร้าให้เขาขึ้นไปเลย บอกคนนี้ให้เขารวมกันที่เดียว เจ้าเดียวกันที่อยู่
เอาผักบุ้งค่ะ
วีเลยวีรอ ขมืบ บูขมืบแคท
ห้าสิบห้า
หอมปลอดภัยดีวะ
อากาศขาวมันเท่าไหร่ถามเนี่ย
อากาศหอมอะไร
ปลอดภัยด้วยไม่ว่าคนปลอดภัยได้ดู
ตังตังแอมอย่าลืม อ้าวตายแล้วใช่แล้วขอบคุณค่ะ
ถอดไปเลยสองรอบแล้ว
เออรับตังรับตังอะถอดก็ถอดเร็ว ของปลอม
ไปปลาต่อซื้อปลาต่อ
ก็ไม่เป็นไร
แกเอาเลยโอ้โหยายเป็นหลุมเลย
เออ ฮะ
เป็นหลุม
ไปเดินไปเดินไป ห้าสิบห้าไม่มีตังค์
ดูดูดู
ทางนี้
ซื้อหมูช่วงนั้นต้องเอากุ้งหน่อยนะ กุ้ง
ไอ้ย่า ไอ้ย่ารู้ว่าไม่ไม่เดินตรงไปไอ้ย่าไอ้ย่าทางถูกแล้ว อ่ะ
ชาถอดค่ะวันนั้นพริกแกงส้มที่บ้านแกงอร่อยไหม
ก็ใช้ได้นะ
มีอยู่ไม่ต้องซื้อเดี๋ยวซื้อกัน หอมก็เนี่ยตัวใหญ่เขาบอกเอากระด้งมาเดี๋ยวหมูมา
อืม ตอนนี้เขาเนี่ย ที่บ้านจะรอด้วย
ตัวไหนดีวะแอม
ก็กดไปก็ใส่เกิดไปก็แต่ประเด็นนี้กดไปก็ใส่เกิดไปแล้วแต่ประเด็น อืม มาดูเขาที่ออกไปว่านี่คือใครคือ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  นี่คือใคร นี่คือใคร หาขึ้นมา แต่ว่าเฮียดิเชียวไม่รู้เขาจะว่าไหม ก็ที่แม่ นอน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 
เออเอามาไอหมูจ้าง
ปิ้วปิ้ว นี่ครับผมจับแล้วจับมือถือ
ห้าร้อย
ดูดิแล้วผมจับมือถือมันเป็นอย่างนี้
เนย
แต่นี่ผมจับไอ้ขาตั้งกล้องอยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดผมใช้มือจับมันก็ เนี่ยผมใช้มือจับนะแล้วนี่คือไม่เหลือเลยว่าอะไรไป
อันนี้ปลาตอนมา
โอ้โห
เป็นกับ
เออมาชิไป มาเนเท
ใส่
ดู ปัง
รับตัง
ต่อ
รับตังทอนค่ะไม่ต้องไกล
ให้ยาย
ซื้อหมูบด
ซื้อหมูบดก่อนจ้า ซื้อให้กุ้งให้แบงค์ ถ้าหมูบดห้าสิบไปแอม
แบบนี้
เอ็งถือไปเลยหมูบดห้าสิบเดี๋ยวแม่ไปรอร้านปลาทูตะแปะนั่น
หมูบดหมูบดหมูบด
สาว
ปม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  โฟกัสโฟกัส
หมูซื้อหมูกับแม่ซื้อหมูกับแม่
โฟกัส มามา มากันเลย นี่ น้ำหมอเนี่ย
เอานี้
ใช่ใช่ใช่ มันเป็นน้ำข้างใน เจ็บ เปรี้ยวเปรี้ยว ขายหมูหน่อยขายหมู ไป ไอ้ก็เธอดูเธอ เธอเธอเธอ รถติด
พาลูกไปหลบก่อน เดี๋ยวดูปลาทูแล้วจะดูปลาของเราครบไปยัง ไปไปหลบตรงนี้ก่อนแป๊บ ยายดูปลากดอันนี้หน่อย
อ่านช้อนอยู่ อ่านช้อนอยู่ เออ มันก็ถึงไป มาถึงปี มา มาถึง
ปลาตรงนู้นดี
จะไปดูปลาอะไรก็ไป
ไม่เธอจะกินหรือเปล่าหลบทางเขา ปลาที่เธอว่าน่ะปลาสีนินปลาอะไรนะเรียกไม่ถูกปลาอินทรีเอาไหม
ไปสิ เอาไปดู
มา ไม่เอา อันตราย อืม
ดูด้วยว่าสดหรือเปล่าที่เขาขายให้นะดูเอาเองไม่รู้นะ ไม่สด
โอ้ปลาเนื้อ ปลาเนื้อโคตรใหญ่อะแม่
เออปลา
ปลาดูปลาเนื้อโคตรใหญ่เลย ไม่ไปปีนะ ปลา
เลือกเอา เนี่ยหมูสามชั้น เอายังไงก็เอาเข้าตู้เย็นไว้
เนี่ยอันนี้คือที่สี่ของผม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาก็ได้
เราปิดได้ก็ไม่ได้
เราที่ก็เอา
อ่าเราปกติว่า
ขาดด้วยนะ
ว่าเขาจะขอชม
เอาในตู้เดียวพอ
อ่า
ปลาเค็มเลยแล้วจะแกงส้ม
อืม อืม อื
ปลาเค็มสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเอาปลาทูก็ครบแล้ว
อ่าเป็นการเล่นของอะไรครับ
เขายังไม่ได้เปิดแข่งเห็นไหมล่ะจะแข่งวันที่สิบไปบอกเขา แข่งเราแข่งจะไปตาม
อืม อืม ไม่มีโอเค
ซื้อได้หนูเนี่ยหนูบอกไปเลยก็ได้จะไปดูปลาเค็มกับแม่
แม่ไปดูเหอะ
เออไม่ซื้อเยอะหรอกซื้อไปสามสิบบาท
สี่สิบห้า
แบะ แบะแบะแบะ
แม่ไปดูปลาเค็มแม่ไปดูปูแล้วก็ปู
ตะด
เอา
หยิบไปเผื่ออยากได้อะไร เอาอะไรไหมอยากกินอะไรไหม
เอ้ย
เอาอะไรจ้าดูได้จ้า
หมดแล้ว หมดแล้วครับขอไปดูโทรศัพท์ที่ ไม่โทรศัพท์ที่โทรศัพท์ อ่าฮะฮะ ฮะ จะไปคำแน่ก็หกสี่ สาม ใช่ทะเบียนผม ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามด้วย ผู้ปกครองของบ้านคุณฮ่าฮ่า